สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำงานศิลป์นะคะ นี่นะคะ เริ่มจากกระจาดแรกก่อนเลย นี่นะคะ นี่ก็คือพืชผักผลไม้มีหลายอย่างเห็นไหมคะเขาทำกันได้ยังไงนะคะ ราคาเป็นล้านนะคะเนี่ย
เกินไป
อ้าวเป็นแสนเหรอคะเออเป็นหมื่นนะคะ
เป็นหมื่น <laughs> แต่คนต้นฉบับ
ใช่
คนอยุธยา
ทำยากมาก กระจาดที่สองก็คือผลไม้อีก มีแอปเปิลองุ่นอันนี้น่าจะเป็นของจากฝรั่ง แต่ว่ากระจาดแรกน่าจะเป็นของไทยนะคะ อันที่สองนะคะก็คือ ขนมไทยนะคะ มีฝอยทอง มีขนมเปียกปูน มีขนมนกจอก มีขนมถ้วย มีขนมอ่ะมีหลายอย่างเลยค่ะขี้เกียจพูดแล้วค่ะ แล้วก็มีใบตองมีถ้วยข้างล่างด้วยนะคะ
มีช่วยไหมคะ มีถ้วยไป
แพงมากเลยค่ะ
แบตจะหมดละ
นี่นะคะเถมยังมีช้อนด้วยค่ะ ช้อนนะคะนี่ ช้อนนะคะนี่ช้อนนี่ช้อนมันหลุดออกมา
ไหนคะหยิบไอ้ที่ว่าแก้วใสๆเล็กๆนี่
อ๋อ อันนี้อันนี้เป็นร้านขนมนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ร้านขนม
ไม่แตกเก่ง นี่ก็คือร้านน้ำแข็งใสค่ะ
ร้านน้ำแข็งใสค่ะค่ะไหนหยิบแก้วมาสักแก้วใบเล็กๆจิ๋วๆสักอันสิคะ
น่ากินมากเลยค่ะ มันจะมีอยู่สามแก้วแต่กลัวแตกมากค่ะ นี่นะคะ คุณคุณพี่ไตเด็กชายยศเทพบรรจงศิรินะคะ ล้างแก้วที่
น้ำท่วม
น้ำ